พี่น้องครับ ผมเดินอยู่ในตลาดโพธิ์ชัยนะครับ มาเจอร้าน ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามหรือว่าเฝอนะครับ เจ๊นงเยาเจ้าเก่าก๋วยเตี๋ยวเวียดนามหรือว่าเฝอนะครับนี่ผมจะลองสั่งมา ทานดูนะครับ ว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เจ๊นงเยาบ่ครับเนี่ย อันเขาเอิ้นเฝอบ่ครับเนี่ย
เฝอ
อ๋อมันแตกต่างกับก๋วยเตี๋ยวจังไดเฝอเนี่ย
อันเดียวกันค่ะ ภาษาลาวเฝอภาษาเวียดเฝอ
โอ้โอ้ โอ้เฝอลาวเขาเอิ้นเฝอเวียดเขาเอิ้นเฝอบ่ครับนี่ครับ แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะครับเนาะ แต่ว่าน่าสนใจแห้งนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิลองสั่งมาซีมเบิงนะครับ พี่น้องเอามาลองเบิงว่ารสชาติมัน สิเป็นจังไดเอ้าผมเอาเส้นมีขาวๆนี่นะครับ เด้อ
อันนี้เส้นเล็กนะ
เอาเส้นเล็กบ่เนี่ยเอานี่ละตัวนี้ละตัวนี้ละเส้นเล็ก บ่เอาตัวนี้ละเอาเส้นตัวนี้ละเส้นเล็กโอ้เส้นเล็กแต่ว่าเป็นน้อยๆคล้ายๆมีนะครับ พี่น้องครับ เส้นเล็กแซ่บบ่ครับเพิ่นบอกว่าเส้นเล็กแซ่บนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามหรือว่าเฝอนะครับเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งนะครับ พี่น้องครับว่ารสชาตินั้นสิเป็นจังไดครับ ผมกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามากินกับอีหยังแน่นะครับ เห็นน้ำลายอันนี้มากินกับเฝอหมดเลยบ่ครับเนี่ย นี่ไหมทั้งน้ำปลาทั้งซอสทั้งอีหยังเนี่ยกินกับเฝอหมดเลยบ่อันนี้ก็คือผักนะครับ พี่น้องเพิ่นเอามาให้กินกับเฝอนะครับ ก็สิมีผัก อีหยังล่ะครับ พี่น้องแมงลักใบแมงลักแล้วก็ผักอีตูนะครับแล้วก็ ใบสะระแหน่นะครับเพิ่นเอามากินกับเฝอเอามาแล้วครับ พี่น้องครับ อ้าวนี่มาเบิ่งหน้าตาของเฝอนะครับ พี่น้อง นี่ละหน้าตาของเฝอก็สิเป็นแบบนี้ละมันก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเพิ่นว่า คนลาวนี่เพิ่นว่าคนลาวเอิ้นว่าเฝอคนเวียดนามเอิ้นว่าเฝอนะครับคุณผู้ชม แต่คนไทยเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวแต่เส้นเล็กนี่เป็นเส้นน้อยๆเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้น่ากินนะครับ พี่น้องครับนี่เฝอ ผมนั่งกินอยู่ตลาดโพธิ์ชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาปรุงเครื่องแล้วก็ลองเบิ่งนะครับ พี่น้องว่ารสชาตินั้นสิเป็นแบบใดสิแซ่บคือก๋วยเตี๋ยวทั้งบ้านเฮาบอนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ แล้วผมก็เติมเครื่องอหยังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิมาลองซิมเฝอ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ารสชาตินั้นสิเป็นยังไงครับ โอ้ มันก็สิได้รสชาติของ รู้สึกว่าสิได้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวสมัยที่ผมกินนั่งตอนเป็นเด็กหน่อยนะครับ มันสิหอมนะครับ หอม หอมกว่าก๋วยเตี๋ยวสมัยใหม่นะครับที่เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวสมัยใหม่เสมอเนี่ยสิบ่ค่อยหอมแบบนี้นะครับ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฝอเนี่ย มันสิออกรสชาติหอมๆผมบ่ฮู้ว่าหอมอีหยังนะครับ พี่น้องแต่ว่า ซดน้ำแบบนี้นี่ก็ สิฮู้ได้ถึงความหอมเลยนะครับ พี่น้องครับ ลองกินเนื้อสดเพิ่นเบิ่งเพิ่นใส่เนื้อสดมาให้นะครับ พี่น้องครับ อาหารนี้เนื้อสดนะครับ ได้รสชาติของก๋วยเตี๋ยว เมื่อสักประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะครับพี่น้องครับรสชาติของเฝอ
เนื้อสดเนื้อเปื่อย
นอกจากนั้นนะครับพี่น้องมันยังมีพริก อันนี้เป็นพริกจีหรือว่าพริกย่างนะครับให้มากินกับก๋วยเตี๋ยวเอาผมสิลองเลย ก็ถือว่ารสชาติดีนะครับพี่น้องครับอร่อยกว่า ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาที่ผมเคยกินนะครับผมบ่ฮู้ว่าคนอื่นสิคิดจังไดแต่ว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มากินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าหลังจากได้มาลองเฝอแล้วเนี่ยถือว่ารสชาติแจ๋วครับ นี่เพิ่นก็สิกินกับผัก นี่ผักอีตู นี่ ผักกะแงะหรือว่าสะระแหน่นะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า รสชาติดีนะครับพี่น้องครับเฝอ โอ้ กินพริกไปหน่วยหนึ่งกับเผ็ดเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวกินน้ำก่อน ก็ถือว่ารสชาติดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวมึงลองมึง ลูกชิ้นมึง ได้รสชาติของความเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องกินเฝอ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง เผ็ด เอาละครับพี่น้องครับขอตัวกินแบบ อร่อยอร่อยกันด้วยครับพี่น้องครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ